เราแพ้เหรอเชื่อดิ
มันไม่แพ้มีพี่ทั้งคน
ตัวกากมึง
เทพจากปัตตานี
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ระวังนะระวัง มันจะลงไปกลาง
ให้มันมานี่
ลาวนั่น
มันมาแล้ว
เออซ้ายมือเห็นไหม
ผมเห็นมันแล้ว
skill สองใส่ได้ไหม
skill สองมัน
มันขังไง
ใช่มันขังแต่ว่ามันไม่ค่อยติดเสียหน่อย
เออ ติดติด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวย สวย
ดูมั่งเรื่องกับใครเล่น
งั้นตีเลยนะมึงงดนัด มาช่วยเอานี้พี่หน่อยดิ
เออ
Slayer ให้ที
อ้วนรำคาญเวลามันพูดแล้วทำยังไงให้มันหยุดพูดอ่ะ
<laughs> ไม่ได้มันเป็นในนั้นมัน ทำไม่ได้
ค่าอะไรนะมันบอก พูดเป็นไปเหรอนะ
เออ งานหยาบแล้วกู
มันมาสองตัวตรงกลาง
ช่วยกูหน่อยดิเพื่อน
อยู่ตรงไหน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ไม่ได้ไม่ อยู่บน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
บกมาโทษโมโทษไม่ช่วยเลยเหยียดเนาะ
Enemy ultimate.
แต่ตาพี่ฟังก่อนนะ ไหวไหมตรงกลาง
กระจอก
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุก
อันนี้เชื่อแล้วว่ามันเหลือ
ให้มันเข้ามาตีบ้านเลยมันตีอยู่แล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
บ้านเราพังแล้ว
เออไม่เป็นไร สวย
Enemy ultimate.
สวยอะไร
ไอ้ยา
Defeated.
สวย เหรอ
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ซะ
ขังบ้างตา
ใจเย็นดี
ดู
นี่น้ำมันตีใส่กูแล้วเหรอเห็นไหมอ่ะ
ถอยตาถอยตา เลือดอีหมดนะ ไม่มีใครมาช่วยเลยล่างจริงพักเดียว
เออ
ซานิสเลือดเหลือน้อยแล้ว
Your tower has been destroyed. Shut down.
ขยับไม่ได้เลยไหมล่ะ ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
หยุดไหนมากูเดินไม่ทันเนาะ อืม
You have defeated an enemy.
ทางนี้ทำไมคิดเป็นแบบนี้อ่ะ
ช่วยทีช่วยที ถอยตาถอยตา
You have been defeated.
ถอยตา
เดิน ไม่ทันเลย อืม
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
เกิดอะไร
An enemy has been defeated.
กำลังไป
Destroyed a tower.
แรงจัดวะโคตรแรงเลยสัสเอ้ย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวหน่อยยับไป
ไม่ลง เลย
เออแทงมาแรงนะ
มันทำอะไรเหรอ
Ultimate. An ally has been defeated.
ไม่ เชื่อไม่เป็นคนนี้ไม่จะเป็นคนคน
You have defeated an enemy. Enemy double kill.
มันฆ่าระเบิดแล้ว พี่เอง
เอาจริงเหรอ
กูจะตายอะไรอย่างเนาะ
ไอ้มังกรนั้นที่เดินอยู่
ตัวใหญ่
เนี่ยอืม
โอ้โหทีเดียว
ที่หนึ่งใช่ไหมที่หนึ่งล่างในป้อมเมื่อกี้
เออ เจ็ดหน่อทีเดียวล้นเลยสัส
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหว่าไปกันล่างหน่อยวัน
รีบไปกันป้อมก่อนไปซะ
กันบนด้วยนะ
เนี่ยแมทลงกูไม่ต้องทำอะไรแล้วกูกันอย่างเดียว
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
นี่อย่าหยุดหน่อยกันนะ ตายหมดแล้วทั้งทีม
เหลือกูคนเดียวแล้วกูก็ทำอะไรไม่ได้คราวนี้
ทำได้ skill ใส่มันดิ
skill อะไรอ่ะ
เครื่องโดน
มันมาแล้ว อืมมันตีป้อมกูแตกแล้ว
skill หนึ่งเลยอย่าเข้าไปนะตายนะตายนะ
อืมตายในป้อมเลยกู
ไอ้อ้วนกากจังวะ
ไม่ใช่กูอะกากพวกมึงอะกากเหี้ย
เจ็บหนอกากนะ
คือมันยืนรอ
รอคลิปเลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
หนอทีเดียววูบ
ฉันจัดการได้ ป้อมในของเราถูกโจมตี
เจ็ดหนอไม่ตายเจ็ดหนอ
กูไม่หมดอ่ะ
ไม่รอด
กี่ตัวเอง พวกเป้พวกมึงทำอะไรกันอยู่วะ
เฮ้ยโมโทสดูโมโทสดิเจ็ดหนอโอ้โหโคตรกากเลย
ทำไมพวกมึงอยู่
บำฝัง
โคตรเหี้ยเลยเกม
หัวร้อนอยู่ หัวร้อนยังวะ